โดยทั่วไปนะจากข้อมูลที่เขามักจะให้มาใน Rankine Cycle เนี่ยซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ตัวที่เราต้อง ตัวที่เราควรจะวิเคราะห์ก่อนน่ะคืออะไรอ่ะ มันส่วนใหญ่มักจะเริ่มที่เครื่องจักรสองตัวคือถ้าไม่เริ่มที่ turbine ก็เริ่มที่ปั๊มอะไรก่อนก็ได้เพราะมักจะเริ่มกันที่สองอย่างนี้แหละ นะ เพราะว่ามันมี เหตุ ที่จะเริ่มที่สองตัวนี้ง่ายเพราะว่ามันเป็น isentropic process เรารู้ว่า entropy เข้าออกมันเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีมันมักจะได้ข้อมูลคุณสมบัติครบสองค่าแล้วก็เปิดตารางได้นะครับ อย่างทางเข้าเนี่ยทางเข้า turbine เนี่ยเรารู้ทั้งความดันทั้งอุณหภูมิเรียบร้อยใช่ไหม ทางออกของ turbine เรารู้อะไรครับ อ้าวทำไมนิ่งอีกละทางออกของ turbine เรารู้อะไรครับ ใช่ไหมเรารู้ความดันใช่ไหมขาดคุณสมบัติอีกหนึ่งตัวจะเปิดตารางได้ใช่ไหม ซึ่งคุณสมบัติอีกอีกหนึ่งตัวนั้นคือ entropy เท่ากับทางเข้าใช่ปะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นตรง turbine เนี่ยเดี๋ยวมันจะวิเคราะห์ออกก่อนเลยโอเคไหมครับ กลับมาที่นี่ที่ปั๊ม ทางเข้าเป็นของเหลวอิ่มตัวความดันต่ำ หา enthalpy ได้ไหม ของเหลวอิ่มตัวความดันต่ำ ได้ใช่ไหมรู้ความดัน รู้ว่าเป็นของเหลวอิ่มตัวก็เปิด เอช เอฟ ได้ใช่ปะ ทางออกหายังไง อันนี้มันต้อง อันนี้มันต้องทำเป็นแล้วอะในในวัฏจักรแรงกินตรงปั๊มเนี่ยเขามักจะวิเคราะห์ด้วยงานปั๊มอะ เท่ากับลบ integrate วี ดี พี อะ จำได้ไหมแล้วก็ถือว่า V คงที่แล้วดึง V ออกมาข้างนอกใช่ปะ แล้วก็เป็น delta P ลบ del P ลบ P อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะหางานปั๊มได้ เสร็จแล้วเราก็รู้ว่างานของปั๊มอ่ะมันเท่ากับ enthalpy ลบกับ enthalpy อ่ะ ระหว่างจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหา enthalpy ณจุดที่สองได้อะไรเงี้ย โอเคไหมมันก็เป็น trick ของการวิเคราะห์วัฏจักรแรงกินนะ เนาะทำสองสามรอบก็จะจับ trick ได้แล้วแล้วเราก็จะทำได้ตลอดไปแล้วนะครับ เอ่อ ไปที่ตัวไหนก่อนดีเอา turbine ก่อนแล้วกันนะ ไปดูที่ turbine ใช่ไหม turbine เนี่ยมันคือตำแหน่งที่สามไปตำแหน่งที่สี่ใช่ไหม ทางเข้า ตำแหน่งที่สามเนี่ย รู้ว่า ความดันน่ะมันเป็นสามพันใช่ป่ะ กิโลปาสคาลเรารู้ว่าอุณหภูมิเนี่ยเป็นร้อยแปดสิบใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นไอร้อนยิ่งยวดแหละ เรียน thermo มาจะเทอมนึงแล้วอ่ะมันน่าจะพอกะได้แล้วว่าอันนี้น่าจะเป็นไอร้อนยิ่งยวดใช่ไหม เราต้องใช้คุณสมบัติอะไรบ้างนะในการวิเคราะห์ ถ้าจะหาพลังงานก็ต้องมี enthalpy เกี่ยวข้องใช่ไหมถ้าเกิดจะวิเคราะห์ทางออก ก็ต้องมี entropy เกี่ยวข้องใช่ไหมเพราะว่า entropy มันคงที่เป็น isentropic process นะครับ เปิดตารางนะครับ นะหาตาราง thermo ก่อน อันนี้เราต้องไปเปิดตารางไอร้อนยิ่งยวดของน้ำนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวสิอันนี้ไม่ใช่น้ำสิอันนี้เป็น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ ใช่ไหม ก็ต้องเป็น Superheat อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ เรามีเราใช้ความดันเท่าไหร่นะ สามพัน ใช่ไหม อ่ะ ตาราง สามพัน นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม เราต้องการค่า enthalpy กับ entropy ใช่ไหม เราก็ลอกไปนะครับ enthalpy มันคือ สี่สี่ห้าจุดศูนย์เก้า นะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วน entropy มันจะเป็น หนึ่งจุดสามหกหกหนึ่ง นะครับ หน่วยของ entropy จะเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน อ่ะ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ถัดไป ทางออก สี่ใช่ไหม อันนี้เรารู้ว่า P ทางออกอะต้องเป็น P ระดับต่ำใช่ป่ะ แล้วก็รู้ว่า entropy ทางออกกับทางเข้าต้องเท่ากันนะครับ อันนี้เราก็ไปดูว่าที่ความดันเท่านี้ครับ แล้ว entropy เท่านี้ มันเป็นของผสมไหม หรือว่าเป็นไอร้อนยิ่งยวด นะครับ วิธีเช็คก็ต้องไปเช็คที่ตารางอิ่มตัว นะครับ ทีนี้ สารทำงานที่ไม่ใช่น้ำเนี่ย มันจะเรียงตามอุณหภูมิใช่ป่ะ มันไม่ได้เรียงตามความดัน เพราะฉะนั้นก็ต้องกะกะเอานะครับ ทางออกประมาณแปดร้อยคือแถวแถวนี้ โอเคไหม เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ด ปัดก็เป็นเจ็ดเก้าเก้าปัดอีกก็เป็นแปดร้อย นึกออกไหมครับเนี่ย เอ่อเราลองดูที่ entropy ก่อนนะ ประมาณนี้นะแปดร้อยอยู่แถวๆศูนย์องศานะครับ เราเห็น เอส เอฟ เนี่ยเป็นจุดสองเราเห็น saturated vapor เนี่ยเป็นหนึ่งจุดศูนย์สามแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าเป็นไอร้อนยิ่งยวดใช่ไหมถูกไหมอ่าแปลว่าที่เราวาดรูปไปก็ผิดใช่ป่ะถูกไหมผมวาดให้มันมาตกในย่านไอร้อนยิ่งยวดเอ้ยโทษมาตกในย่านของผสมนี้ผิดใช่ป่ะมันต้องมาตกข้างนอกนี้ใช่ไหมถูกไหมแล้วก็อันเนี้ยเส้นนี้ทั้งเส้นเลยอ่ะต้องขยับมาทางขวาหน่อยใช่ป่ะถูกไหมซึ่งขี้เกียจแก้ช่างมันนะถือว่ารู้ว่าเป็นไอร้อนยิ่งยวดแล้วกันนะทางออกซึ่งก็โอเคเพราะว่าในทางปฏิบัติเราเคยคุยว่า turbine เนี่ยมันต้องรับเฉพาะไอหรือก๊าซใช่ป่ะถ้ามีหยดของเหลวปนไปเนี่ย turbine มันจะพังใช่ไหมเพราะใบพัดมันจะตีกับหยดของเหลวใช่ไหมนึกออกไหมซึ่งเนี่ยในทางปฏิบัติเขาทำกันอย่างนี้แหละแล้วก็บีบให้ทางออกเป็นไอร้อนยิ่งยวดนิดๆนะครับเป็นเป็นไออิ่มตัวพอดีตามทฤษฎีเนี่ยเขายังไม่ทำกันเลยเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดหยดของเหลวได้อะคือสมมติ สมมุติทางเดินของไอน้ำหรือว่าตรงไหนที่มันแบบหุ้มฉนวนไม่ค่อยดีแล้วมันสูญเสียความร้อนมากกว่าที่เขาออกแบบไว้อะทางออกของ turbine มันก็มีโอกาสที่จะไม่ใช่ไออิ่มตัวใช่ไหมมันก็อาจจะลดไปเป็นไอเปียกแล้วมันจะมีหยดของเหลวได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตีกันไว้ก่อนก็คือเขาก็ขยับให้มันเป็นไอร้อนยิ่งยวดนิดๆจะได้ safe ไว้หน่อยเผื่อมีความผิดพลาดอันนี้ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยพอพอนึกออกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพบว่าเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะใส่เหตุผลได้ไหมทำไมเป็นไอร้อนยิ่งยวดเพราะอะไรเพราะ เอช สี่ มันมากกว่า เอช จี ที่แปดร้อยโอเคไหมเราก็ใส่เหตุผลกำกับไว้นิดนึงเนาะเวลาเรามาดูทวนจะได้แบบอ๋อเขาดูกันแบบนี้เว้ยงั้นเราก็ไปหาต่อใช่ไหมไปหา เอช สี่ ใช่ป่ะก็ง่ายเลยคราวนี้ก็ไปดูที่อ๋อไม่ไม่ง่ายก็อาจจะแบบต้อง interpolate นิดนึงนะครับเราไปดูที่ไอร้อนยิ่งยวดนะครับแล้วเราก็ไปหาหัวแปดร้อยอ่าไอร้อนยิ่งยวด อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ นะครับแปดร้อยแล้วเรามองหา หนึ่งจุดสามหก อยู่ตรงไหนนะครับเราพบว่า หนึ่งจุดสามหก อยู่ระหว่างนี้ใช่ป่ะถูกไหม หนึ่งจุดสามหก ที่เราอยากได้มันอยู่ระหว่างนี้ใช่ไหมอยู่ระหว่างอุณหภูมิร้อยกับร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้น enthalpy ก็จะอยู่ระหว่างนี้ใช่ป่ะถูกไหมครับ นิ่งๆอีกแล้ว มันน่าจะต้องทำเองเยอะๆเนาะ เออ เราก็มีหน้าที่ที่ต้อง interpolate ระหว่างนี้แหละครับ ถูกไหมผมก็ แคปเอา สองบรรทัดนี้ไปเลยแล้วกันนะ โอ้ เดี๋ยวนะ ลบนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวเราต้อง interpolate ระหว่างนี้ใช่ไหม ยืดนิดนึง ที่เราอยากได้เนี่ยคือ เอ่อ เอช สี่ ใช่ไหมเท่ากับ หนึ่งจุดสามหกหกหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ เราต้องการหาว่า เอช สี่ อ่ะเป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากหานะครับ เดี๋ยวเราก็ตั้ง interpolate เอานะครับ ก็ ทำ interpolation หา เอช สี่ เออ นี่เวลาทำข้อสอบเนี่ย เขียนคำอธิบายไว้บ้างนะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ ไม่ใช่แบบทดเลขลงไปเป็นกระดาษทดอย่างเดียวนะ ถ้าผมหาไม่เจอนี่ก็โชคร้ายของคุณไปนะ ว่าแบบผมไม่รู้คุณทำอะไรอ่ะ นะ เขียนอธิบายอย่างนี้ลงไปบ้างนะ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยว่าเออ step นี้กำลังทำอะไร ตรงนี้จะทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตั้ง ปึ๊บ ตัวฐานมันเป็น สามเจ็ดหก จุดเจ็ดเก้า นะครับ หารด้วยข้างล่างเป็น สามเก้าหกจุดสี่สอง ลบ สามเจ็ดหกจุดเจ็ดเก้า อันนี้จะต้องเท่ากับ หนึ่งจุดสามหกหกหนึ่ง ใช่ไหม ลบตัวฐานคือ หนึ่งจุดสามสี่สองหนึ่ง หารด้วย ขอบบนคือ หนึ่งจุดสามเก้าสามสี่ ขอบล่างคือ หนึ่งจุดสามสี่สองหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้ enthalpy นะจุดที่สี่ออกมานะครับ กดเครื่องคิดเลข กดไปด้วยนะครับ เผื่อผมทำผิดนะครับ หนึ่งจุดสามหกหกหนึ่งลบหนึ่งจุดสามสี่สองหนึ่งนะครับ ปิดวงเล็บ ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งจุดสามเก้าสามสี่ลบ หนึ่งจุดสามสี่สองหนึ่ง อันนี้คูณด้วยวงเล็บ สามเก้าหกจุดสี่สอง ลบ สามเจ็ดหกจุดเจ็ดเก้า แล้วทั้งหมดนี้ บวกกับตัวฐานก็คือ สามเจ็ดหก จุดเจ็ดเก้า ถูกไหมเนี่ย สามแปดห้าจุดเก้าเจ็ด สี่ สามแปดห้าจุดเก้าเจ็ดสี่อันนี้เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม เราได้ enthalpy มาสองจุดแล้วนะครับ คือจุดที่สามกับจุดที่สี่ ก็จะเหลือที่ปั๊มนะครับ เหลือที่ปั๊ม